ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่งเกมมิ่งกันอีกครั้งนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาคุยเรื่องการสร้าง สิ่งปลูกสร้างที่เป็นตัว buff ให้กับฐานของเรานะครับผมบางคนจะไม่รู้ก็เดี๋ยวฝากไว้เป็นคลิปสั้นๆคลิปนี้ก็คือตัวนี้ครับผมเนี่ย กด Tab แล้วก็ กด B สิเฮ้ยกด B นะผมอยู่ที่หมวด Other นะเห็นไหม พวกนี้บางทีคุณนึกว่าเป็นสิ่งเครื่องประดับอะไรอย่างนี้นะครับผมอย่าลืมไปสร้างนะผมมัน ช่วยให้เราได้เยอะก็คือ แต่ผมไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเนี่ยอย่างแรกคือรถเข็น ขุดแร่ครับผม แนะนำว่าให้สร้างไว้เลยเพราะว่าสร้างทั้งฐานหลักหรือว่าฐานที่เป็นเหมืองแร่ก็แล้วแต่มันช่วยเพิ่มค่าการ ขุดแร่เนาะ น่าจะเป็นเพิ่มความเร็วเพิ่มอะไร แต่ว่าไม่สามารถสร้าง แบบว่ามันไม่ได้ stack กันนะครับคือ สร้างติดไว้ในฐานแค่1อันแค่นั้นแหละไม่จำเป็นต้องสร้าง 2-3 อันอะไรอย่างนี้ แต่ผมคิดว่าน่าจะฐานใครฐานมันนะผมไม่แน่ใจว่าถ้าเรามี2ฐานเราต้องสร้าง เราสร้างแค่ฐานเดียวจะได้ไหมแต่แนะนำให้สร้างฐานละอันไปเลยก็แล้วกัน นี่เนาะ ก็คือimprove mining speed ครับผมเพิ่มความเร็วในการขุดแร่ ต่อไปอันที่2ครับผมเป็นรูป ตอไม้ก็แน่นอนครับผมเพิ่มความเร็วในการตัดต้นไม้นั่นเอง อันที่3ไซโลตัวนี้จะเพิ่มความเร็วในการ ปลูก พืช ทำ farm ปลูกพืชทำ farm เห็นไหมปลูกพืชทำ farm นะครับผม แล้วก็ อันนี้เนี่ยผมยังหาดอกไม้ไม่ได้ครับผมมันน่าจะอยู่แผนที่ที่ผมยังไปไม่ถึงนะ โดยจะเพิ่มความเร็วในการเก็บเกี่ยวก็คือเวลาปลูกพืชเสร็จพืชโตจะเพิ่มความเร็วในการเก็บเกี่ยวเพราะมันจะต้อง มันมีการปลูกก็คือการหว่านเมล็ดการเก็บเกี่ยวคือเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วถึงจะจัดส่งนะครับผมเนี่ยนี่เพิ่มความเร็วเก็บเกี่ยว ส่วนตัวนี้ครับผม ที่ผมยืดอยู่ตรงนี้ก็คือน้ำพุนั่นเองน้ำพุเนี่ย จะเพิ่มความเร็วในการรดน้ำพวกรดน้ำต้นไม้หรือว่าการ ตัวมิวหรือว่าจะเป็นตัว คัสเซอร์ที่ บดหินเป็นแร่อะไรนั่นนะครับผมนะที่ใช้การรดน้ำอ่ะตัวนี้จะช่วยหมดนะครับผม ก็คือน้ำพุแล้วก็สุดท้ายจะเป็น ตัว ถังคบไฟนี่ ปึ๊บ ตัวนี้ครับผมก็จะเพิ่มความเร็วของ การที่ใช้ skill เกี่ยวกับไฟอย่างเช่นการถลุงแร่หรือการทำอาหารนั่นเองครับผม ก็ น่าจะประมาณนี้ครับผมกับคลิปนี้ 1 2 3 4 5 6 6 อย่างที่คุณควรจะทำไว้สำหรับในฐานของคุณผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงนะแต่ว่า ผมทำแค่อันที่มันมีที่ต้องใช้เนาะแต่ถ้าว่างเดี๋ยวก็จะอาจจะทำให้ครบหรือว่าอะไรเงี้ยแต่อย่างเงี้ยฐานเนี้ยผมไม่ได้มีการ อะไรวะ อันนี้ไงผมทำไปแล้ว มันใช้เนื้อที่ไม่เยอะครับผมนี่เห็นไหมเนี่ย มันก็ทำไว้เนี่ย ก็สร้างทิ้งไว้แค่เนี้ยเหมือนเราสร้าง เสาเพื่อจะเพิ่มบัฟให้กับการทำงานในฐานของเรานั่นเองครับผมก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมมาสั้นๆสวัสดีครับ